เราไป battle ก่อนใช่ไหม
เออ
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยว puzzle เอาไว้เล่นพรุ่งนี้ไป ขอแบบสมองโล่งๆ โอ้โห
โอ้
อลังการ อะไรนะอันนี้เทนทูฮับนี่โดดเอาโดดไม่ได้
มีข้างบนกับข้างล่าง
<laughs> ไอ้แม็กมันคุ้นๆแบบนี้ป่าวะ
ฮะ ไหน
<laughs> เนี่ย
อ่า
มึงจำได้ใช่ไหมว่าทำยังไงไอ้เนี่ย
อ๋อไอ้ป้ายนี่ใช่ไหม อ๋อ ป้ายใช่ไหมที่ไอ้ฟุกเคยทำเนี่ย โอ้ยฟุกนู่นอลังการ
ตรงนี้มีปุ่มให้เก็บว่า battle อยู่อะ
เฮ้ย Wither
เดี๋ยวเดี๋ยวข้างบน
ใช่ตอนนี้ battle อยู่ปุ่มอยู่ข้างบนเขาว่า
คือ
battle อยู่ข้างบน
ใช่เหรอไหนวะ
เออ
เมื่อกี้เห็นอีกฝั่ง
มันอยู่ข้างบนไหนเนี่ย
ขึ้นทางนี้ป่ะ
มันมีสองฝั่งอะไม่รู้ฝั่งสองฝั่งเหมือนกันหรือเปล่า
เออ ไหน Battle แล้วฝั่งนู้นคืออะไร
ไม่รู้ให้ไม่ไปดูน่าจะเหมือนกันแหละ
ลอง
เออน่าจะ battle เหมือนกัน
ไปดูก่อนไปดูก่อน เช็คให้ชัวร์เดี๋ยวถ้ากด Battle ไปแล้วแม่งเอาเราไปตัวเปล่าอย่างงี้ชิบหายเลย
<laughs>
สู้ Wither ด้วยมือเปล่าไงโชว์เซียนไง
เติมไวไงเติมไวอ่ะอันนี้ก็ Battle เหมือนกัน
งั้นเหยียบเลยนะ
เออเหยียบเลย
เย้ยเฮ้ย
เย้ย
ฟ้าผ่า
ไอ้พื้นหายพื้นหายพื้นหายดูพื้นดีๆดูพื้นดีๆ
ยิดยิดยิด
หรือว่าเราควรจะลงไปข้างล่างวะหรือยังไง
อย่าบอกนะไอ้ Wither ตัวนี้คือบอสที่เราต้องสู้เนี่ย
กูว่าไม่ เอ้ยนั่นของของของอยู่ขวามึงไหมขวามึงพื้นซ่อม
เอาของหาย
อ่าฮะ
ปืนซ่อมแล้วของหาย
แปลว่าต้องเก็บให้ทัน
ไอ้ตามันแดงเพื่อนตามันแดงตามันแดง
ตาแดง ตาแดงตาแดง
อุ้ย
อุ้ย
ไม่
เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ย
อ๋อ
ไปแล้วกูกูไปแล้ว
เห็นเต็มตาเลยเอ้ยจอสันอะไรเนี่ยจอสัน
battle อ๋อถ้ายิงทางขวาคือทางขวาแดงมันแดงตรงไหนก็คือยิงตรงยิงตรงนั้น
โอ้ยพื้นพื้นพื้น
แดงตรงไหนต้องอยู่ตรงข้ามตรงนั้นปะเฮ้ยของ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 เฮ้ยเดี๋ยว
ใช่แดง แดงตรงไหนก็มายิงตรงนั้นเลยเว้ย
มีอะไรด้วย
นี่เนี่ยเขาได้หมวกมาเอาไปดิ
item enchant insert item to enchant
อุ้ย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 
เฮ้ยกูได้ธนู infinity มา
เอาหมวกไปเอาหมวกไปทุกคนเอ้ยเอาเอาเอาไป
อุ้ย อ๋อกูไปละ กูไปละ
มันยิงทางขวานะไม่ยิงทางซ้ายนะ
เดี๋ยวนะหน้าแดงหน้าแดง
เขามีเขามีธนูอยู่ห้าลูกอ่ะอ้า
โอ้ยโอ้ยสั่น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 
โอ้ย ไอ้ฟุกมีลูกธนูปะ
มีมีมี
โอเคโอเคพื้นพื้นพื้น
กูเป็นธนู infinity แล้วเว้ยตอนเนี้ย
เอาเอาล่วง
<laughs>
เขาได้สมุดอะไรมาวะเนี่ย ซัมมอน
นี่ไง มันเป็น summon อันนี้เว้ย แล้วเราเอาของไปใส่ มันจะ enchant ให้
อ้า
กูล่วงอีกแล้ว
เฮ้ยจะทำเจ๋งกว่าสู้ Wither คราวที่แล้วดีนะ
เออ
อุ้ย
โอ้ยกูโดน
อ๋อ ฟุก
ถ้ากูเกิดมากูตายเลยอะไรวะเนี่ย
ยิงขวา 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 แล้วเราต้องยิงอะไรของมัน
อุ้ย
ยิงปากมันไงตอนเนี้ยตอนที่มันเปิดเปิดอยู่อะ
อ๋อ กูเจอแล้ว มันจะมี Wither อยู่ตรงกลาง
ไอ้ปาก ตอนมันอ้าปากมันมีปุ่มอยู่ใช่ปะ
ใช่ตอนมันอ้าปากมันมีปุ่มอยู่
ไม่ไม่ไม่ตอนตอนที่มันยิงปากออกมา มันจะมี Wither อยู่ตรงกลางอะ Wither Skele อะ น่าจะให้ยิงอันนั้นหรือเปล่า
อ่าฮะ อ๋อ อันนั้นคือคนควบคุมเหรอ
อย่างนี้นี่เอง
แล้วก็หน้าจอสั่นเออเอาไม่อะโอ้ยกูอีกแล้ว
เอา
อ่ะกำลังใส่หมวกใหม่เลยแป๊บหนึ่งนะหมวกอะไรวะ
ไอ้ที่กูเกิดมากูก็ตายเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ย เฮ้ย enchant หมวกโคตรดีแล้วเว้ย มันให้ทุกอย่างเลยเว้ย เอาเกิดมาตาย อะไรวะเนี่ย
หน้าแดงแล้วหน้าแดงแล้ว กูเลงรอเลย
หลบเลย
ไอ้โดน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 ทีนึงแล้ว
เออ ต่อไปอะไร พื้นหาย ใช่
มันน่าจะมีของ drop มาให้เรื่อยๆนะ
ไง
นู่นนะอยู่ฝั่งนู้น ไปหาธนูมาช่วยกันยิงดิ
มีแต่ลูกอะปาได้ปะ
มีลูกมีแต่ลูกธนูอะ
เป็นเลลี่ไง
แมวฟิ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 ว
เป็นเลลี่ไง เฮ้ย หมวกที่เขาได้มา protection ทุกอย่างเลยเว้ย อุ้ย หน้า หน้ามันแดง
ใกล้ถึงนี่เลยเหรอเนี่ยโอ้โห
โหยิงไม่ได้ว่ะ มันมัน generate ไวมากเลยอะ
มันสะท้อนกลับอ่ะเมื่อกี้โอ้พื้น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 
ของของนี่ไงธนูธนู เดี๋ยวเก็บไว้ให้เก็บไว้ให้
โอเค
ตรงนี้ก็มีตรงนี้มีหมวกกับอะไรเนี่ย
เอาไป
เอามา
อ่ะ
มีหมวกธรรมดาแล้วก็อะไรยา
เอาไป enchant เอาไปใส่ enchant เลย
splash potion healing แล้วก็หนังสือ
อ่าตก แป๊บหนึ่งเขาได้หมวกอะไรมาอีกแล้ววะ โอ้แม่งเหมือนไอ้ stat เหมือนกันเป๊ะเลย แล้วหนึ่งธนูมัน อ๋อ infinity กับ power อ๋อ มันได้เหมือน อุ้ย กำลังยิงเลยพี่น้อง
โดนสามทีละ
นี่ไอ้โง่ยิงหน้าเลย
หัวซ้ายโดนไปสามทีแล้วนะ
ได้ธนูมาใช้เป็นธนูธรรมดาธรรมดา
มึงต้องหาสมุด enchant อะสมุดเรียกตัว enchant โอ้กูวิ่งทันปะเนี่ย
เขายิงโดนในลูกตามันอะตอน
โดนสองโดนสามโดนสี่
เขายิงโดนปุ่มปุ่มในลูกตามันอะแล้วเนี่ยมันเปิดยาวเลยเห็นปะ
อ๋อแปลว่าต้องยิงปุ่มลูกตาด้วย
ตอนมันปล่อยหน้ามาในปากในปากกลางมันมีปุ่มอยู่เขายิงโดนปุ่มมันอะโอ้ยพื้นอุ้ยของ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 อุ้ย
จะได้ยิงมัน
<laughs>
<laughs> โอ้ยอุ้ยเกิดมา
มันมีควันควันบอกอยู่อะทำไมมึงถึงล่วงได้วะ
ก็ไอเทมมันเกิดมาตรงที่เขาอยู่พอดีเป๊ะเลย
<laughs> หิวของหิวของหิวของ
เฮ้ยเดี๋ยว
<laughs>
โอ๊ย
เดี๋ยวกูเพิ่งเกิดใหม่
<laughs>
อ๋อลวงนั่นน่ะเห็นว่าเห็นปุ่มไหม
นี่ไงเรียบร้อยยิงแล้วยิงแล้ว
โอ้ย
ตาย
ตาย
ขี่เน่หัวแตกไปหนึ่งหัวลากหัวคมๆไอ้เหี้ยเฟสสอง
อ๋อนี่ไงระเบิดคราวนี้เขาว่ามันยิงรัวกว่าเดิมแน่
โอ้ คือคือคือหลบหลบหลีกของอยู่ฝั่งโน้น
มึงอย่า
กูเดินกู
เอ๊ะต่อหน้าต่อตาเลย
กูขยับหนึ่งเก้ากูตันหายไปเลย
เอาไอ้ปุ๊ก
ยิงไหม
ปิดแล้วปิดแล้วก็ก็กำลังเลงกำลังจะยิงเลยเมื่อกี้เอา
ไอ้นี่
ไอ้ปุ๊กมันโดนแรงระเบิดอะแรงระเบิดปัดมาโดนหน้าเขา มันถึกจังวะ
โอ้ยนิดเดียวเออโอ้ยโอ้ยโอ้ยเขย่าเขย่า
แต่เมื่อกี้ไอ้ปุ๊บมันโดนแรงระเบิดปัดมาโดนปัดมาข้างหน้า เฮ้ยของ
ไอเบียร์มีธนูแล้วใช่ปะ
ไม่แต่ไม่มีลูกธนู
เฮ้ย
อ่าเอาเอาไปเอาไปเอาเอานี่ไปเอานี่ไป
ยาฮิว เจอยาฮิวอ่ะ
กูต้องการใช้หนังสือ enchant มันไม่ได้ใช้ทีเลยเนี่ย
ใช้ดิ มันมันใช้ยังไงนะแม็กไอสมุด
อะ
enchant อะ
ฮะไม่รู้ดิปกติเก็บแล้วห้อง enchant ก็โผล่มาไม่ใช่เหรอ
แต่นี่ไม่โผล่ไง
ไอย
เอาแย่แล้วยิงตรงกลางไม่ทัน
เราไม่ได้ยิงปุ่ม
เพิ่งเกิดมา เฮ้ย เอา
มัน stun กู
ไม่งั้นห้อง enchant เปิดแล้ว
นี่ไง
Item is enchantable เอ้า
เอ้าพังเหรอ ตีแตกเหรอ
ฮะ
อะไรวะ
เอา มันมันมันแค่ใส่อาวุธเข้าไปอย่างเดียวมันก็ enchant ให้แล้วนี่ไม่ต้องใส่หนังสืออะ
อ้าว
มันมันเหมือนจะมีโอกาสที่แบบจะแตกด้วยปะ
อะ
เพราะไอเบียร์มัน enchant แตกอะเมื่อกี้
แต่เมื่อกี้ไอ้เปีย ปุ่มเออ
เรียบร้อย
หลบก่อนเลยครับ อ่ะ
Sniper Duel
เอาเอาโดดไม่ถึง
เฮ้ย drop to summon อันนี้ไอเบียร์ไอเบียร์เราเอาไปยัดใหม่ดิ อ่ะสองอันเลยอะ
อ๋อหนังสือใช้ drop to summon อ่ะ
ใช่ใช่ drop to summon
อ๋อเออว่ะอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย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 
มันโมโห มันโมโห
ได้ป่ะเบียร์
กูใส่กล่องแล้วไปไงต่อ ไม่เห็นไม่เห็นได้เหี้ยอะไรกลับมาเลย
เอ้ามันหายไปก่อนเหรอ <laughs> เก็บไม่ทันเหรอ
<laughs> ไปเลย adios
ช่างมันเถอะยิงมาเลยนี่แหละ ง่ายดิ
แล้วมันจะเหลืออะไรอีกอะ
ไม่รู้ดิมันเลยหัวกาเนี่ยยิงแม่งเลย เอาเอาดู อุ้ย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 
ไอเบียร์ไอเบียร์เอานี่ไป
เออ
โอ้ย กู enchant ให้มึงเรียบร้อยแล้วเพื่อน
อะไร อ๋อเยี่ยม
ทีนี้ยิงอะไรต่อ
รูตุด
ต้องยิงอะไร โอ้ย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 อาจจะต้องยิงไอ้นี่กลับไปนะ
นั่นน่ะกลับไปติดปากมันอันหนึ่งอะฟุกอ่ะอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
เออกูยิงไปกลับไปติดอยู่นี่เอาไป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 
นั่นไงไหม้แล้วฟุกอ่าอุ้ย
แตก <laughs> เฟสสามเหรอ
ฮะ
นะ
โอ้ระเบิดระเบิด
อ๋อหัวแตกแล้วตายแล้วไอ้เหี้ย
อ๋อหัวระเบิดคราวที่แล้วมันเป็น Wither โง่ๆอันนี้มาเป็นตัวเริ่มเลย
ไอ้ไก่ไก่ไก่
เอาคนบังคับเฮ้ยคนบังคับ
แกนี่เอง
เอาลวก Wither เฮ้ยแป๊บนึงขอไปดูหน้ามันหน่อยดิ
ฟาวโอเวอร์ลอดโอเวอร์โหลดหลอดหรืออะไรเนี่ย
อันนี้คืออะไรคนบังคับใช่ไหมเนี่ยว่าไงมีอะไรมีมีอะไรจะแก้ตัวไหม
ทิ้งมันทิ้งได้ไหม มีอะไรจะสั่งเสียไหม
<laughs>
ไม่อะนี่
ไม่ไงเปิดมาเลย
อ่ะจบเลยแม่งเอ้ยนี่เราโดนไก่โจมตีเหรอนะ
มันไก่โจมตีมันเลยง่ายถ้าโดนคนโจมตีว่ามันมันไม่ปล่อยให้เราได้พักหรอกเว้ย